กลางคืนในเมืองเล็กๆปลายฤดูหนาว โบสถ์ร้างเก่าแก่ตั้งอยู่ริมผา ดวงจันทร์กลมโตคล้ายจะเฝ้ามอง เงาคนที่นั่งกอดเข่าบนบันไดหิน ลูเซียน แวมไพร์หนุ่มผิวซีดผมยาวสลวยประบ่า ใต้ตาหมองคล้ำ เพราะเขาไม่ได้ล่าเหยื่อมาเป็นปี เขารู้ตัวดีว่าเลือดมนุษย์อุ่นหวานแค่ไหน แต่เขาเลือกจะอดมัน แม้จะทำให้เขาอ่อนแอราวจะสลายไปกับหมอก ทุกคืนเขานั่งมองแสงตะเกียงในเมือง เห็นครอบครัวเห็นคู่รักเห็นคนที่ได้ยิ้มกันตรงๆ เขาอยากได้ใครสักคนมาอยู่ข้างๆเหมือนกัน แต่เขาเป็นอสูรจะมีสิทธิ์อะไร เขาไม่รู้เลยว่าบนหอคอยโบสถ์ร้างมีใครอีกคนซ่อนตัวอยู่ บนหอคอยคิมหัน นักล่าแวมไพร์หนุ่มมาดเข้มวัยสามสิบต้นๆ ผิวแทน เคราดำครึ้มบนกรามแข็งแกร่ง กล้ามแน่นจนเสื้อโค้ทล่าตัวหนาแทบปิดไม่มิด ดวงตาคมใต้เส้นผมสีเข้มจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว ของแวมไพร์หนุ่มข้างล่างมาหลายคืน เขาเคยคิดจะฆ่าแวมไพร์นี่เพราะนี่คืองาน แต่การที่เห็นร่างซีดนั้นนั่งกอดเข่า จ้องบ้านคนแบบหมาป่าหิวโหย แต่ไม่เคยล่าไม่เคยกัดใคร กลับทำให้ใจเขาเต้นแรงด้วยความสงสารแปลกๆ แล้วก็มีอย่างอื่นแอบแฝง แม่งน่าโคตรน่ากิน คิมหันพึมพำกับตัวเองเขาเองก็ไม่ใช่คนดีนักหรอก ในความเป็นนักล่าเขาก็เป็นผู้ชายเลือดร้อน ขี้หื่นนิดหน่อยและแวมไพร์หน้าสวยที่เหงาเกินไปนี่ ก็เหมือนจะเชิญชวนให้เข้าไปกัดเสียเอง คืนนี้พวกเขาเจอกันจนได้ เสียงฝีเท้าหนักบนพื้นไม้ผุทำให้ลูเซียนเงยหน้าขึ้น ร่างนักล่าตัวโตเดินเข้ามาจนเงาล้ำเข้ามากลืนร่างเขาไว้ในมุมมืด จะจะฆ่าฉันเหรอลูเซียนถามเสียงสั่น คิมหันหัวเราะเบาๆเสียงทุ้มกระซิบชิดหู ถ้าฉันอยากฆ่านายตายไปนานแล้วล่ะ เขาทรุดตัวลงนั่งตรงหน้ามือใหญ่จับคางคนตรงหน้าให้เงยขึ้น ใกล้จนได้กลิ่นหอมจางๆของตัวแวมไพร์ ไม่ใช่กลิ่นเลือดแต่เป็นกลิ่นเย็นเหมือนหมอกหลังฝน ไม่ดื่มเลือดจะอยู่ได้ไงหืม ปลายนิ้วคิมหันลากตามแนวกรามซีดเบาๆจนร่างแวมไพร์สถาน ฉันไม่อยากทำร้ายใคร ลูเซียนเสียงแผ่วดวงตาสีเงินมองเขาด้วยแววตาว่างเปล่า ที่แฝงความปรารถนาจะถูกรัก งั้นก็ดื่มฉันสิ คิมหันกดเสียงต่ำ กล้ามอกหนาเบียดร่างซีดเข้ากำแพงหินมืออีกข้างสอดเข้าท้ายทอย ร่างแวมไพร์พยายามดันเขาออกแต่เหมือนยิ่งยั่วให้คนตรงหน้าคลั่งกว่าเดิม นายมันบ้า แต่ฉันรู้ว่านายก็อยาก ริมฝีปากอุ่นบดลงบนริมฝีปากซีดลมหายใจปะทะกัน ลึกขึ้นรุนแรงขึ้นจนเสียงฝนข้างนอกฟังดูเหมือนไกลออกไป เขี้ยวคมของลูเซียนครูดเบาๆบนต้นคอแกร่ง ลมหายใจร้อนกระเพื่อมกับเสียงครางต่ำของนักล่า กัดสิกัดฉัน แค่นี้ฉันไม่ตายหรอก เสียงแหบแห้งที่พูดเหมือนท้าทาย มือหนาลูบแผ่นหลังแวมไพร์ที่สั่นเพราะความหิวกับความกลัว ที่จะสูญเสียการควบคุม ปลายเขี้ยวจมลงบนผิวแทน อุ่นหวานไหลแตะลิ้น เขาดูดเพียงพอให้เลือดหยดแรกซึมเข้าไปในร่างที่ร้างความอบอุ่นมานาน เสียงหอบของคิมหันทำให้ลูเซียนหยุดถอนริมฝีปากช้าๆ เลือดสีแดงแต้มมุมปาก นักล่ามองเขาด้วยสายตาที่ไม่ได้มีแต่ไฟสวาทแต่มีความห่วงใยประหลาด เห็นไหม ไม่ต้องกลัวว่าจะตายเพราะฉันคิมหันพูด แล้วดึงอีกฝ่ายเข้ามากอดแน่นจนแผ่นหลังแวมไพร์แนบกับกล้ามอกอุ่นๆ ต่อไปนี้ถ้าอยากดื่มก็แค่บอกอย่าไปกัดใครที่ไหนอีกล่ะเข้าใจไหม ปลายคางสากๆวางเกยบนไหล่เล็ก ริมฝีปากหยักหอมซอกคอซีดด้วยความหวงแหน ลูเซียนที่ไม่เคยได้กอดใครจริงๆ ยกมืออดร่างหนากลับด้วยหัวใจที่อิ่มขึ้นเป็นครั้งแรก คืนนี้คนโดดเดี่ยวจะไม่หนาวอีกต่อไปแล้ว จบ ในที่สุด ใครบางคนก็ยอมให้ฉันกัดโดยที่ไม่ตายและไม่หนีไปไหนอีกแล้ว เรื่องสั้นจบแล้วครับ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อีกทั้งยังเป็นกำลังใจ ให้ผู้สร้างด้วยขอบคุณครับ